ต้องยอมรับความจริงก่อนอาจารย์ ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องบอกคือบอกตัวเอง ความจริงคืออาจารย์เป็นคนซึ่งมีคุณภาพ ไม่ใช่คนต่ำต้อยไม่ใช่คนไม่มีความรู้ ในมหาวิทยาลัยชีวิตใครสู้อาจารย์ได้ ลูกสาว5 คนเลี้ยงได้ดีหมดทุกคน มีอนาคต ใครเลี้ยงลูกได้อย่างนี้บ้าง
ครับ
เอาผมพูดความจริงนะนี่ผมไม่ได้ยอนะ
ครับพี่
ผมไม่รู้จะยอว่าอาจารย์เพื่ออะไร
ใช่
จิตผมเห็นยังไงผมพูดไปตามความจริงวันนี้ผมมีโอกาสโทรคุยกับ อาจารย์มุ่ง คุยกันประมาณ เรา40 นาทีได้
ครับ
อาจารย์มุ่งพูดไปสไตล์ของอาจารย์มุ่งผมก็ฟังไป ก็เป็นเรื่องที่ดีมากวันนี้ เอาไว้วันหลังจะพูดให้ฟังว่าพูดเรื่องอะไร
ครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับพี่
ทีนี้สิ่งที่ผมพูดกับอาจารย์ winai ผมบอกภารกิจอาจารย์winaiกับผมจบแล้ว
ครับ
ผมไม่มีความจำเป็นที่จะพูดธรรมะกับอาจารย์winaiอีกแล้ว
ครับ เข้าใจครับพี่
เข้าใจว่า
เรื่องธรรมะทะลุปลุกโปร่งกันหมดแล้ว
ใครทะลุ
ก็ที่เราคุยกันไง
แล้วก็คุยกับผมทะลุเรื่องอะไร หัวใจอยู่ตรงไหน
หัวใจอยู่ที่สี่ไร้สี่ตา อยู่ที่คุณมนุษย์ใส
สาธุนั่นแหละ นั่นแหละคือความจริงที่ผมกำลังจะบอกอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์เห็นสีตาแล้วจบ ไม่ต้องมาคุยธรรมะกันอีกเลย ผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรหมดเรื่องคุยแล้ว
ครับพี่
คนคุยจะคุยอะไร ทำมาถึงยอดแล้วเมื่อกี้จะหมดยอดภูเขาเอเวอเรสต์แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางไปแล้วอาจารย์คนที่เห็นสีตาได้ถือว่าสำเร็จแล้ว เดี๋ยวหน้าประตูนิพพานแล้วอาจารย์
ครับ
รอวันเวลาที่จะเดินเข้าไปเท่านั้นเองตอนนี้ไปจอดจะได้คนที่ผมหมายถึงคนที่เห็นสีตานะ เห็นในที่นี้หมายความว่า เปิดปากอาจารย์เปิดปากอาจารย์เปิดปากพูด สีตา เมื่อเปิดปากพูดก็เปิดใจเห็นสีตา เปิดใจเห็นสีตาก็เปิดจิตเห็นสีตา รับรู้ เปิดใจก็เห็นเปิดจิตก็รับรู้เปิดวิญญาณก็ยอมรับ รู้สีตา สีตานี่คือเป็นปริยัติเป็นพระสูตรที่ ผมค้นพบ อาจารย์ไปลงมือปฏิบัติเลย ว่าจริงไหม ทำรู้มองเห็นสีตา
ครับ ครับนี่ผมก็ปฏิบัติอยู่พี่
คุณจะไป คุณก็ ไปยืนอยู่หน้าประตูนิพพานเท่านั้นเอง
ครับ ก็ทำจิตให้นิ่งอยู่อะพี่ตอนเนี้ย ทำจิตไม่วุ่นวาย
คือคำว่าสีตาอาจารย์เขาจะว่าสีตาสีตาคือสีไรเนี่ย ไม่มีอะไรทุกอย่างว่างเปล่าหมด
สี่ไร้ ไร้ ชีวิตไร้ สภาพ
ไร้บุคละไร้สัตวะ
ไร้สัตวะไร้บุคละ
ไร้สัตวะ ไร้ตัวตนไร้บุคคลไร้ สัตว์ไร้ชีวิตไม่มีสัตว์ไม่มีคนไม่มี ชีวิตก็ไม่มี ตัวตนอะไรก็ไม่มีเวลานี้อาจารย์ก็ไม่มีตัวตน ผมก็มีตัวตนเป็นของสมมติเท่านั้นเองถึงเวลาก็ จากไป นั่นเองอาจารย์ไม่มีอะไรมากรอเวลาเท่านั้น แต่พระรามแปดพระรามเก้าไม่รู้แต่ถึงเวลานั้นก็ เราจะได้เตรียมพร้อมว่าก็เป็นเช่นนั้นเอง เป็นอตัมมยตา เป็นอนัตตา
ครับ
โอเคอาจารย์
ครับ ตัมมยตา
เวลานี้เราเกิดมาแล้วเนี่ย เวลานี้เราก็เข้ามาขั้นแก่แล้ว เวลานี้เจ็บก็ยังเจ็บพอทนได้ แต่ผลสุดท้ายเจ็บยังไงทนได้ไม่ได้ผลสุดท้ายก็
สิ้นลมไป
นี่
สิ้นลมสิ้นวิญญาณสิ้นกาย
คือท่านธรรมะ สีไร นี่คือสีไรสีไรคือ เกิดแก่เจ็บตายถ้าพูดถึงในความหมายแบบสีไรก็ถูกอาจารย์
ครับ เกิดแก่เจ็บตาย ธรรมดา บทบาท บทบาทอันแท้จริง
อาจารย์ก็จะไม่กลัวตาย
ครับพี่
พอถึงเวลาอาจารย์จะยิ้ม ยิ้มแต่งไปเลย
ก่อนตายก็ยิ้มสดใสถึงเวลาตายก็ยิ้มเพลงนะครับพี่
ยิ้มสดใสยิ้มเป็น ยิ้มไงก็ยิ้มไปเนี่ยมันเตรียมตัวที่จะยิ้ม
ยิ้มเพลงนี่ ยิ้มเหลียวมาทั้งมองข้างชำเลืองมาหา แล้วก็ ยืดอก
ไม่ขอภาวนาอย่าเจ็บจะป่วยแค่นั้นเองอย่าทรมานมากถึงเวลาก็ให้หลับไปเลยอาจารย์
การ ยิ้ม ครับ
ถึงเวลาก็ภาวนาถึงเวลาหมดลมแล้วหมดเรื่องก็หลับไปเลย เหมือนนอนหลับอาจารย์เดินแต่นอนหลับ ยังมีวันตื่น แต่นอนหลับแบบตายไม่มีวันตื่นขอให้ไปแบบนอนหลับอาจารย์
ครับพี่
แต่ทรมานจะเจ็บจะป่วย ก็ตั้งอธิษฐานไว้แค่นั้น เดี๋ยวเวลาก็ให้หลับไปเลย ผมก็เขียนแล้ว10 ข้ออาจารย์จำได้ไหม10 ข้อผมเขียนนะ กินอิ่ม ยิ้มหัวเราะตื่นนอน แล้วก็เลย อายุ ตั้งแต่1 ปีถึง80 ปีกินอิ่มยิ้มหัวเราะได้นอน ข้อที่2ขยับขาเดินเพลินๆร้องเพลงได้ ขับถ่ายสบาย ข้อที่3หายใจดี
ครับ
ไม่มีโรคโชคดีมีเงินใช้อันนี้ อาจารย์ก็ได้หมดแล้วยังไม่ถึง80ก็ได้อาจารย์ก็ได้ทุกข้อแล้ว
พี่ ผมไปโรงพยาบาลวันนี้ผมเห็น คนที่รุ่นเราเนี่ยโอ้โห เดินกระโดกกระเดกกระดอกกระแดกง่อยเปี้ยเสียขาบางคนเป็นแผลผุพองตามเนื้อตามตัวดูแล้วก็โอ้โหสังเวชแต่ละคน ผมก็นึกว่าผมเป็นขนาดนี้ก็ยัง เรียกว่ายังเป็น ในสภาพที่ทรมานน้อยกว่าเขาอะ
ใช่ไหม อาจารย์ได้3 ข้อหมดแล้วเนี่ย แต่อาจารย์ยังไม่ถึง80เนี่ย ใช่ไหมอีกหน่อยอาจารย์80พอ81ก็ กำลังไป พอ80ก็เริ่ม80กำลังไป ไอ้นั่นก่อนไป1 ถึง 80นี่ก่อนไป เนี่ยผมผ่านระยะก่อนไปเนี่ยผมผ่านไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมจะอยู่ในระยะที่2คือกำลังไป ผมไม่ต้องบอกว่าไปไหนนะผมไม่ต้องพูดแล้ว
ครับ
ก่อนไปกับไปแล้วก็กำลังไปเนี่ย นั่นเป็นข้อที่4ครับ
ไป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 ไหนไม่ต้องให้บอกแล้วก็ไม่แล้วก็อย่าไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องถามกันเลยว่างั้นรู้เอาคิดเอา
กำลังไปที่นี่ข้อที่4นี่ กำลังไปก็ตั้งโปรแกรมที่อายุไขข้าว
ครับท่าน
99 ปี ตั้งโปรแกรมจิตไว้กำลังไปตั้งโปรแกรมได้ถึง99ปี นะอายุขัย99ปีหลับไปสบาย ในช่วงนี้กำลังไป สบายดี
ครับ
ใช่ไหมผมก็ตั้งโปรแกรมจิตไว้ หลับไปสบายดี ไม่กังวลไม่กลัวไม่กังวล ไม่กลัวไม่กังวล ไม่กลัวไม่กังวลอะไรทั้งสิ้น นี่กำลังไปนะ
ครับ
นี่กำลังไปคือ81ถึง90 81ถึง
เรา
เป็นช่วงเป็น
เรากำลัง ท่องเที่ยวไปกับกาลเวลาอยู่ เดินทางไปกับกาลเวลา
ทีนี้ ส่วนจะเลยเก้าจะเลยเก้าจะเลย90หรือไม่นะ ก็ดูกันต่อไป ถ้าเลย90ไปแล้วก็
เพราะเราเขียน
91ถึง 99
เพราะเราเขียน ลงไปในหัวใจเราว่าโอเค โอเคนี่รับทุกสภาพเลย ตอบโอเคอย่างเดียวเลย ตอบว่าตกลง
แต่ผมมีโปรแกรมจิต
ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
มีโปรแกรมจิต
ครับ
โปรแกรมจิตผมเป็นอย่างนี้ผมตั้งผมเขียนไว้ข้างเตียงนี่ ก่อนไปอายุ1 ถึง 80 ปีมี3ข้อ กำลังไปมีอยู่1ข้อข้อที่4แล้วก็ใกล้ไปมี1ข้อข้อที่5ใกล้ไปนี่ช่วงอายุช่วงใกล้ไปอยู่ตั้งแต่91ถึง99เป็น10 ปี81ถึง90แล้วก็10 ปี กำลังไป10 ปีหลังแล้ว แล้วก็ใกล้ไปกับ10 ปีสุดท้ายก็คนเราไม่ถึง100 ปีหรอกนะ
ก็ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
เราเขียนโปรแกรมจิตไว้อย่างนี้จะถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับไม่มีปัญหา
แต่โปรแกรมที่เราที่พูดให้ฟังนี่คือการเขียนโปรแกรมจิต เพราะฉะนั้นอาจารย์พี่นายก็เขียนโปรแกรมจิตจะเขียนยังไงก็เขียนไป
ไร้ไร้ไร้สภาวะกับไร้ปัญหานี่อันเดียวกันไหมพี่
คนละเรื่องเลย
อย่างนั้นก็ต้องเติมคำว่าไร้ปัญหาไปอีกสภาวะหนึ่งก็ได้เนี่ย
คนละเรื่อง ไม่ได้คนละเรื่องอาจารย์ อย่าเดิม
ไม่เติมอย่างนั้นผมก็เอาไว้โดเดตอย่างเดียวก็ได้ ว่า
อาจารย์ฟัง
ตอนเนี้ย เราก็คิดว่าไร้ปัญหาด้วย
ฟังไปนะฟังไป ฟังไปฟังไปฟัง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 
ครับ
อย่าเติมนี่เป็นพระสูตรนะที่ผมพูดเนี่ยสี่ไร่นี่เป็นพระสูตรเป็นวัดละ นี่มัน สูตรเป็นสูตรหนึ่งของพระพุทธเจ้านะ
เราไม่เติม อย่างนั้นบอกว่าอย่าเติมผมก็ไม่เติมแต่ผมเอาซ่อนไว้ของผมเอง ซ่อนไว้ใน หลังจากที่เรียนสี่ไลน์แล้วเราก็มานึกแถมเฉยๆไม่ได้เอาไปไว้ตรงไหน
ไม่ได้ ไม่ได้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 จิตจบจิตสับสนหมด
อ๋อ
แสดงว่าอาจารย์ไม่รับ ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดอาจารย์ไม่รับเลย จิตไม่รับเลย
รับอยู่แล้วรับอยู่แล้วแต่ก็หมายถึงว่าที่ผมพูดต่อท้ายหมายถึงว่าจะเป็นสภาพไหนก็ไม่มีปัญหาที่ทำให้เราติดขัดทุก
นั่นแหละคือไม่รับแล้ว เปิดปาก เปิดใจเปิดจิตเปิดวิญญาณมีสี่ข้อ อาจารย์จะเปิดอะไรกันถึงจะไร้ปัญหา สี่อย่างนี้เปิดแล้วปัญหามีแล้วถ้าอาจารย์รับ
ก็
100% ทุกข้อทุกข้อ
อ๋อเปิดจิตเปิดใจเปิดปากเปิดฟังเปิดจิต
เปิดปาก
เปิด จิต
อาจารย์
เปิดจิตยอมรับรู้
เปิดสี่เปิดให้แล้วนี่อาจารย์จะไปเอาอะไรปัญหามีที่ไหนไม่มีปัญหาแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วนะ เปิดหมดแล้วเนาะ
แสดงว่าอาจารย์ไม่เปิดจริงอะสิ
อ๋อจริงที่เปิดจริง
จริงแล้วไปใส่ข้อห้าทำไมครับ
ก็ไม่ใส่ก็ได้ไงงั้นผมเอาออกก็ได้ งั้นผมเอาออกเลยพี่ไม่เอาละ เอาออกแล้ว
พอไร้ปัญหาปั๊บเนี่ยพอไร้ปัญหาถามว่าไอ้ที่ สี่ไร้ยังมีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาแล้วแต่เห็นสี่ไร้
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงไหนสี่ไร้
ครับพี่
เอาตอบผมสิถ้าจะเติมคำว่าไร้ปัญหาถามว่าเห็นสี่ไร้ปัญหาอยู่ตรงไหน
อ๋อ ก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาพี่
ตอบ ไม่อาจารย์บอกจะเติมปัญหาลงไปเพราะอาจารย์คิดว่าสี่ไร้ ยังไม่สมบูรณ์แบบอาจารย์ตัวนี้อาจารย์มีปัญหาเรื่อง
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี ใน ที่ผมว่าไม่มีปัญหานี่ผมคิดว่าเรามีสี่ไร่แล้วก็ไม่มีปัญหาทั้งขึ้นทั้งล่องไม่มีปัญหาอะไร
แล้วอาจารย์เติม อะไรปัญหาไปทำไม
อย่างนั้นเราก็บอกว่า ไร้สภาวะไร้ตัวตนไร้ อ่า บุค บุค บุคลาไร้ สัตวะ ก็ใช้แล้วใช่แล้วครับ
ไร้ตัวตน
โอ้วัน
ไร้
นี้
ไร้
ปัญหาต่างๆผมเบาไปเยอะเลยพี่ เบาไปแม้
ไม่ใช่ต้องเรียนอาจารย์ต้องเรียนจิตอาจาร ตรงนี้ออกอาจารย์จะเติมเอาอะไรปัญหาเนี่ยอาจารย์ยังเคลียร์ไม่ได้นะเพราะอาจารย์ยังคิดว่าอาจารย์ยังมีปัญหาอยู่
นี่นี่ นี่ก็ตอนนี้เขาจะบ่นเขาจะว่าเขาตำหนิอะไรผมนิ่งอย่างเดียวนิ่งตลอดไม่เถียงเลย เออก็ดีไปอย่างนะพี่ นิ่งฟังตลอด แล้วก็เวลารอหมอ เราก็นั่งหลับตาเล่นกับลมหายใจไป เอ๊ะรอสบายมาก่อนนี่รอหมอนี่ทุรนทุรายนะพี่
สาธุ
รอหมอรอยาเนี่ยเหมือนจะก็ ทั้งวันมีแต่ความ กัดกลุ้มเกลี้ยวกราดกว่าจะถึงเวลานัดทำให้ หงุดหงิดตลอดวันนี้สบายจะนานยังไงจะกลับ ช้ากลับเร็วไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
เพราะอะไรนี่คำถามเพราะอะไรเรามีคำตอบเพราะอะไรถึงเปลี่ยนแปลงได้
ก็ไร้สภาวะไร้ตัวตนไร้สัตวะไร้บุคลา
สาธุนี่แหละเขาเรียกว่าบรรลุแล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่บรรลุเท่านั้นเอง
ครับพี่
อาจารย์winaiผมถึงบอกว่าที่อาจารย์winaiพูดสี่ ตานั้นเข้าใจสี่ตาผมบอกผมจบกิจกับอาจารย์winaiแล้ว
ครับพี่
ผมจบกิจกับอาจารย์winaiแล้วสนทนาธรรมแล้วไม่ต้องสนทนากันอีกแล้ว แล้วไม่ต้องไปฟังใครอีกแล้ว
อ่าครับครับ ก็สบายแล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ถ้านึกอย่างนี้บางที แต่ละห้องนี่จะเข้าไปฟังไม่เข้าฟังก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ ความอยากก็ไม่มีแล้วพี่
คืออาจารย์ต้องเข้าใจนะว่า ถ้า เราเนี่ย คิดบวก เราก็จะได้บวก ถ้าเราไปฟังคนที่คิดลบพูดลบเราก็จะได้ลบตามด้วย โดยไม่รู้ตัว ผมถึงไม่ยอมฟังเลย
ครับ
ผมไม่ยอมฟังเพราะผมเป็นสี่ตาแล้วผมจะไปฟังใครอาจารย์
ครับครับ
เอาอาจารย์ตอบผมสิจะไปฟังไอ้ยาน16อะไรยาน16พูดแล้วเข้าไปฟังเพื่ออะไร
จะไปฟังให้เกิดความรุงรังในจิตวิญญาณทำไม
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทฟังอยู่นั่นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอยู่นั่นพูดที่ใดก็ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ถามว่าสีตาเห็นแล้วหรือยังปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ครับท่าน
ถูกไหม
ครับ ทะลุปลุกโปร่งไป ไม่ต้องไปคิดอะไร